สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้ไปที่ห้างที่ชื่อว่า Phenix นะฮะ หลายๆคนคงสงสัยว่าห้าง Phenix คือที่ไหนล่ะครับ คืออะไรล่ะครับ อ่ะ ง่ายๆเลยนะครับ คือห้างพันทิพย์พลาซ่าเดิมนั่นแหละ คิดว่าวัยรุ่นยุค เก้าสิบ แบบเราๆเนี่ยนะฮะ น่าจะต้องเคยไปที่ห้างพันทิพย์กันแทบทุกคนแหละ ไม่เคยไปก็ต้องรู้กิตติศัพท์นะครับว่าเป็นแหล่งรวม ไอ ที นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า เอ็ม พี สาม หนังเถื่อน ซีดีเถื่อนเพียบในสมัยนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นห้าง Phenix นะครับ ห้าง Phenix เนี่ยคือ เขาบอกว่าเป็นห้างค้าส่งอาหารนะครับ ซึ่งที่ผมเดินเข้าไปเนี่ย ยังไม่ค่อยพบเจอร้านค้าสักเท่าไหร่นะฮะ ยังเป็นบูธเปล่า เป็นห้างเปล่าอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะห้างเองเนี่ยนะครับเพิ่งเปิด เอ่อ Grand Opening ไปเมื่อวันที่เกือบๆช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เปิดมายังประมาณสักไม่ถึงครึ่งเดือนดีนะครับ บรรยากาศภายในห้างเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ food court ชั้น ห้า นะครับ จะเดินมาหา food court เจอก็แทบแย่เพราะมาตั้งอยู่โซนด้านหลังของอาคาร ซึ่งไม่มีป้ายบอกทางว่า food court อยู่ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วบรรยากาศก็โอเคอาสะอาดสว่างไสวมีร้านเยอะ อาหารให้เลือกเยอะสำคัญคืออร่อย ราคาปานกลางไม่ถูกมากนัก พอกับห้างใกล้เคียงเช่นแพลทินัม พอดีวันนี้ได้มาโดยบังเอิญ เข้ามาถึงก็เย็นแล้วถ่ายอะไรได้นิดเดียว เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามารีวิวกันต่อ แบบตั้งใจมาถ่ายให้ดูนะครับ